สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็อยู่กับเฮาสองคนสาวกุ๊กเขมราฐ
สวัสดีค่ะ แล้วก็สาวน้อยอีสานขับข่าวค่ะ
จ้ะสาวเนยช่วงนี้เพลงที่มาแรงเอาจะว่าเพลงหยัง
เพลงที่มาแรงในช่วงนี้นะคะกับบ่วายที่จะเป็นเพลงยายแล่มกับลืมหูดซิบค่ะ
แม่น อย่าลืม แม่นลืมหูซิบนี่ก็คือกระแส
เออ กระแสดีมากๆสองเพลงนี้แบบผับบาร์อยู่ไสเอาไปเล่นหมด
ยาย แม่นยายแหลมนี่แฮงมาอันดับหนึ่งเลยน้อง
แม่นค่ะ
เนยตั้งแต่เพลงนี้มันมีกระแสออกมาล่าสุดเนาะก็มีศิลปินหมอลำเอาไปร้องหลายแม่นบ่ล่ะล่าสุดก็คือน้องอุ๋งอิ๋ง
หลาย อุ๋งอิ๋งก็คือร้องได้เบิดกระแสใดมาร้อง่ได้เบิดทุกเพลงอีหลีค่ะ
แม น แม่น พอน้องเอาไปร้องใช่ไหม
ค่ะ
ก็มีดราม่าก็มีการเปรียบเทียบอีกบาดนี่
แม่น มัน แล้วมันบ่แม่นเพิ่งเกิดขึ้น น้องเอาเพลงใดไปร้องที่เพลงมีกระแสมันสิเกิดการเปรียบเทียบ
แม่น เกิดอะแม่น
เออ
เกิดทุกคนแล้วไปเปรียบเทียบกับศิลปินที่เขาอยู่นานที่เขาร้องนานที่เขาเป็นกระแสที่เขา
เออ
ก็คือดังมาตั้งแต่10กว่าปีเนาะ
แม่นค่ะ
จนถึงปัจจุบันเขาก็ยังดังเอาไปเปิดก่อนสาวเนย
ค่ะ
ไปเปิดก่อนว่าน้องอุ๋งอิ๋งนั้นร้องในแอปดำหลายแฮงเด้
หลายคนตัดไปลงนี่แหละคนแบบมา reaction มาหยังนี่หลายแรงสำหรับเพ่ลงนี้ของน้องอุ๋งอิ๋ง
แม น แล้วน้องอุ๋งอิ๋งร้องช่วง check sound เนาะ check sound ช่วงของสาวน้อยไหมคะพี่น้องก่อน
เออ เออ ก่อนที่จะขึ้นเวทีแหละพี่น้องมาพบปะ
แม่นแล้วทีนี้เราไปเปิดเนาะนี่ค่ะไปฟังเบิ่ง
FC
โยกได้นะจ๊ะโยกได้นะ
ไปถึงมันแฮงเนาะ
ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตากลมสมใจ ฉันจะเล่าเก่าต้องย้อนไป อายุแกได้ไว้จะพอดี พอทุ่มต้องอาแต่งองค์เกียงกายช่างแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวก็พัดมายามราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาทีแท่นลำ ชีวิตยายแหลมนันนาต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำ แกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี พอทุ่มถึงก็ต้องมายืนละเลงอะไรรำทำเพลงให้ได้จังหวะดีดีมาอยากย้ายสายเอวก็ดีสายที่ขวาที่ได้ขึ้นละกี่กะตา โอ้โอ้โอ้
อืม น้องเด้เพลงนี้ก็คือมีหลายหลายเนื้อแรง
โอ้ โอ้ รณา
หลายแนว ฟังนี่แหละค่ะ พอเป็นยาเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ เอ้า พ่อแม่พี่น้องว่าจั่งใด ว่าน้องอุ๋งอิ๋งร้องเป็นจั่งใดแน่
แต่สาวเนยไปเห็นคอมเมนต์นะคะ บอกว่า อุ๋งอิ๋งนี่แหละร้องได้ชัดถ้อยชัดคำ เพราะว่าแบบเพลงนี้มันมีท่อนที่แบบไวๆ
นั่นแหละ
อ่ะพี่กุ๊ก แล้วมันก็สิเฮ็ดให้คนบางคนร้องแบบหมุ่นป่าหมุ่นดงไปเลย
แม่น
ค่ะ
ก็คือ FC ของน้องก็คอมเมนต์ดีให้กำลังใจ แล้วก็ว่าเพลงนี้น้องอุ๋งอิ๋งร้องแบบว่า มันอยู่ในอะไรเนี่ย มันเป็นเวอร์ชันเหมือนเวอร์ชันอุ๋งอิ๋งเลย ยายแหลมนี่
ใช่ แบบ
นั่นแหละ แล้วเสียงอุ๋งอิ๋งนี่ก็คือร้องได้สนุกมาก แต่ก็ยังมีคนติ
มี
มีคนเอาไปเปรียบเทียบ ฮู้บ่เปรียบเทียบกับผู้ใดเจ้าว่า
เปรียบเทียบกับผู้ใดเอาบัดนี้
กับเปรียบเทียบกับหมอลำอินดี้ สายอินดี้ก็คือลำไยไหทองคำ
นั่นก็คือ
คุณลำไยไหทองคำ
คนที่นำเพลงนี้มา
ร้องตั้งแต่ต้นๆ แม่น
มาแล้วเฮ็ดให้คนมันมีกระแส
มีกระแส นั่นแหละ ก็เลยเกิดการเปรียบเทียบบาดนี้ว่าลำไยร้องคือกว่าหมู่ ร้องม่วนกว่าหมู่ มาแรงกว่าหมู่ ละพูดถึงลำไยเนาะ ลำไยก็คือเป็นสายอินดี้
แม่น
นักร้องอินดี้ แล้วเขาจะ แล้วลำไยสิหยิบเพลงใดก็เป็นที่น่าสนใจ แล้วแบบว่าบวกกับการที่น้องลำไยเต้นเก่งนะสาวเนย เป็นคนเต้นเก่ง
แม่น เพลงนี้เอาง่ายๆ เลย ดังย้อนว่าพี่ลำไยน่ะท่าเต้นเพิ่นน่ะ
แม่น
คนก็เลยเอามาเต้นตาม แล้วมันก็เลยกลายเป็นกระแสเพลงดังออกมา
ใช่ นั่นแหละ มันก็เลยเกิดการเปรียบเทียบกับลำไยว่าบ่ม่วนบ่หยัง คือลำไยร้องเพลงก็ซื่อๆ แต่ว่าให้เข้าใจเนาะว่า น้องอุ๋งอิ๋งร้องบ่ได้แม่นว่าช่วงโชว์เนาะ
แม่น
บ่ได้แม่นว่าช่วงออกมาเต้น แดนส่งแดนเซอร์ออกมาเต้นพร้อมกัน อันนี้ช่วงเช็คซาวด์ค่ะพี่น้อง ช่วงอันนี้ซื่อๆ บ่แม่นว่าสิให้น้องมาร้อง คือน้องก็ยังไม่ได้ใส่ชุดอะไรหมอลำนะ เนี่ย ใส่ชุดธรรมดา
ใส่เสื้อสกรีนอุ๋งอิ๋งอะนะ ที่น้องมักใส่น่ะ
เนี่ย สิให้น้องอันไปเต้นไปอีหยังมันก็บ่แม่นเนาะ มันบ่แม่นช่วง
ก็คือมันมีคอมเมนต์นั่นแหละ ว่ามาเปรียบเทียบต่างๆ นานานะคะ เฮาก็สิอ่านให้ฟังบางคอมเมนต์ เพราะว่าก็คือเพลงนี้ต้องลำไยเท่านั้นอ่ะ
ใช่ เนี่ย เดี๋ยวเปิดคอมเมนต์ให้เบิ่งเนาะ ว่าเอาไปเปรียบเทียบกับลำไย เฮาก็ <coughs> มีที่มาที่ไปที่มาอยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิเปิดให้เบิ่ง
ก็มีคน
อุ๋งอิ๋งเอาเพลง คนชมนะก็คืออุ๋งอิ๋งเอาเพลงยายแล่มมาดังอีกแล้วว่าซั่น ก็คือคนนี้ก็ว่าในเวอร์ชันอุ๋งอิ๋งคือสุดๆ แล้วน้องอุ๋งอิ๋งน่ะก็คือร้องในแบบของน้อง เสียงของน้องแหม
แม่นค่ะ มันทุกคนมีเอกลักษณ์ของตนเองอยู่แล้ว
ต้นฉบับ แม่น เอกลักษณ์ของน้องอยู่แล้วเนาะ อ่ะ อันนี้ก็คือยายแล่มสไตล์อุ๋งอิ๋งเนาะ นี่สิเปิดเลย สิเปิดคอมเมนต์นี่ให้เบิ่ง ก็ยังว่าอยู่เด้ว่า หลับหูหลับตาอวยฮ้าย กูมางืดแท้ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ สิเอาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ นี่ก็คือน้องร้องเพลงนี่ นี่ นี่น้องอิ๋งอยู่เทิงเนาะ แล้วก็คอมเมนต์นี่ เอ้า ข้อยบ่ได้อัน
หลับหูหลับตาอวยแท้
แม่น นี่ เอา
คือก็ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ ทำไมแบบ ทำไมงืด
คือบ่ได้ม่วนขนาดนั้น กูคือมางืดแท้ว่าซั่น เนี่ย คนนี้ก็บอกว่า เพลงโคตรมันแต่หน้าตาคนร้องไม่มันเลยว่าซั่น แฟนคลับก็เลยมาตอบว่า คันอยากมัน อยากมันเชิญไปฟังสวดอภิธรรมว่าซั่น เว้าใส่
ค่ะ
เขาเช็คซาวด์ต้องการหยังคะ อยากได้มันๆ เอายี่ห้ออะไร หมายถึงว่าเอาน้ำมันยี่ห้อหยัง กันอยากได้มันๆ แม่นบ่
ค่ะ
คนนี้ก็บอกว่าหมอลำตามกระแส มีกระแสดีกว่าไม่มีกระแสเนาะ แฟนคลับก็เลยมาตอบใส่ค่ะ
มันก็จริง อันนี้ก็จริง
แม่น
จะสมัยไปมุดอยู่แต่สมัยเก่าๆ ก็บ่ได้ แม่น เขาพาไปแนวใดก็ต้องไปแนวนั้น
สมัยนี้ค่ะ สาวเนย เขาต้องมาเพราะกระแส ถ้าไม่มีกระแส เจ้าภาพก็บ่จ้างจ้า
แม่น
คันบ่มีกระแสมุดอยู่ในฮูบาดนี้ เอ้า วงนี้ชื่ออะไร ไม่เคยรู้จัก จะจ้างมาทำไม จ้างให้คนดูแล้วคนจะมาดูไหมคะ
นั่นแหละ
ไม่มาค่ะ แสดงว่าตามกระแสทุกวง เพราะเห็นเอามาร้องทุกวง คนนี้วะ เห็นบ่ เจตนาคืออะไรคะ เจตนาคืออะไรมาเม้นอย่างนี้
ค่ะ
ไม่ได้เกลียดน้องนะ เอ็นดูน้องด้วยซ้ำ แต่
แต่แบบ
แต่นี่ลำไยทำให้ดัง แต่เพลงนี้ลำไยทำให้ดัง ใครทำให้ดังมันไม่สำคัญ แค่คุณไม่ต้องเปรียบเทียบ
ใช่
แม่นบ่ล่ะพี่น้อง
เนี่ย แล้วยิ่งไปเปรียบเทียบใส่พี่ลำไยที่ระดับแบบ แม่น ดังมา 10 ปีแบบเนี้ย
คนหนึ่งน่ะ หมอลำสไตล์อินดี้ คนหนึ่งน่ะ หมอลำวงใหญ่ค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งไม่ใช่หมอลำสไตล์อินดี้
แม่นค่ะ
มันคนละแนวกัน และคนนี้ที่บอกว่า เนี่ย ไม่เหมือนลำไยเนี่ยค่ะพี่น้อง นี่ ค่ะ นี่ นี่ อันนี้สีม่วงนี่ โปรไฟล์สีม่วงนี่เห็นบ่ ไม่เหมือนลำไย ไม่ได้ว่าลำไยไม่ดีนะ ลำไยนางก็เลิศของนาง ฉันก็ FC ทั้งสอง อย่าดราม่าอีกดอก ว่าซั่น ไม่ชอบเขาก็ไม่ควรไปดราม่านะครับ เอาจริงๆ ก็ไม่ได้ร้องเพลงเพราะนะ แต่ยิ่งฟังยิ่งบ่คือแหม เอาหม่องใดมาม่วน ผู้นี้ว่า อันล่าสุดได้นี่ 2 ชั่วโมง นี่ นี่ พี่น้อง
ก็มีดราม่ามาเรื่อยๆ เนาะ มีช่วงก็ต้องมีดราม่ามาแหละพี่น้อง
คุณร้องให้ผมฟังหน่อยดี เพลงนี้ร้องให้ฟังหน่อย คนที่ว่าให้เขา แล้วคุณร้องเป็นเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งไหมคะ คุณร้องเพราะเหมือนน้องไหม
ร้องบ่ได้เด้อ นี่ก็ร้องบ่ได้คือกัน
ข้อยก็ร้องบ่ได้เด้อค่ะ คนนี้ชอบลำไยมากกว่า มันก็แล้วแต่คนชอบ อันนี้ก็เข้าใจอยู่ บ่มักเขาก็อย่าไปยากนำเขา ผู้นี้ว่า ก็แม่นความค่ะ คอมเมนต์ก็หลายๆ
ค่ะ พี่น้อง ก็สรุปก็คือมันมีสองฝ่ายแหละ
สองฝ่าย แต่ว่าคนที่ชอบเปรียบเทียบคนอื่นเนาะ ก็คือถ้าตัวเองดีพอหรือว่าตัวเองร้องเป็น เออ
คุณก็ไปร้องเลย
คุณก็ไปร้องให้คนอื่นฟังแล้วโดนคนติคนว่าแล้วคุณจะเป็นยังไงบ้างนะ
เสียความรู้สึกเด้ เวลาเฮาเฮ็ดหยังแล้วมีคนมาเปรียบเทียบใส่ผู้นั้นใส่ผู้นี้จั่งซี้ ว่าเฮาบ่ดีส่ำเขาจั่งซี้
เออ
แล้วน้อง ถ้าน้องมาเห็นน้องก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกัน เพราะว่าน้องก็ทำเต็มที่
นั่นแหละ ลำไยคือที่สุดแล้วเพลงนี้ เข้าใจว่าคุณ
เข้าใจ
คุณก็รักศิลปินคุณ ศิลปินใครใครก็สนับสนุนได้ แต่ว่าก็คือไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบให้เขาแบบว่า เหมือนจะโดนแบบ เอ้า ทำไมเอาหนูไปเปรียบกับคนนั้นคนนี้
การบัฟคนน่ะ
แม่น หนูก็เป็นตัวของหนู หนูก็ร้องสไตล์ของหนู แล้วแฟนคลับก็เข้าใจว่าอุ๋งอิ๋งก็ร้องเพลงสไตล์ของอุ๋งอิ๋ง เห็นบ่นี่ ผู้นี้ก็ว่าทั้งม่วนทั้งน่ารัก สุดจัดประหลัดบอกอีหล่าคือเก่งและเก่งพลังเสียงนี้สุดๆ เห็นไหมคนที่
ค่ะ พี่น้อง ก็คือเฮาสองคนก็บ่ได้ว่าพี่ลำไยร้องบ่ม่วน
นี่แหละ แม่น ก็ม่วน
ม่วน พี่ลำไยก็คือร้องม่วนเลยแหละ
ลำไยก็คือทุกคนจะเข้าใจว่าลำไยก็ยืนหนึ่งในวงการอินดี้อยู่แล้ว
แต่ไม่ควรเนาะ
แต่ไม่ควรเอาไปเปรียบเทียบ เอาน้องไปเปรียบเทียบ คือน้องอุ๋งอิ๋งก็คือเป็นสไตล์ของน้องอุ๋งอิ๋ง จะร้องเพลงไหน น้องอุ๋งอิ๋งสิร้อง เอาเพลงใดมาร้องนี่ น้องอุ๋งอิ๋งก็คือเป็นสไตล์ของน้องไปเบิด
ออกแนวน้องไปหมดทุกเพลงเลย แม่น ไปนำฟังเด้อพี่น้อง
อย่างเช่นลืมหูดซิบ ก็แอน อรดี พี่แอน อรดีเอามาร้อง น้องอุ๋งอิ๋งก็มาร้องตามจั่งซี้แหม ก็ว่า เออ ไปเปรียบเทียบ อุ้ย บ่คือแอนบ่นั่นนี่
มันก็ต้องมี
คนอีหยังก็มักเปรียบเทียบ มักตีหมู่ ทั้งที่เจ้าของก็บ่ได้ดีไปเบิด ร้องเพลงก็บ่ได้เป็นคือเขาจั่งซี้แหม เอาเป็นว่าหยุดค่ะ หยุดเปรียบเทียบ หยุดดราม่า จะเอาคลิปที่น้องอ่ะร้องอ่ะไปลงได้ แต่ว่าก็อย่าเอาไปโจมตีน้องเลย จั่งซี้แหม
คนลงเพิ่นก็ลงให้ FC เบิ่งแหละ แต่มันก็มีคนที่บ่มักนั่นแหละมาโจมตีน้อง มันก็เฮ็ดให้เกิดประเด็นหลายๆ ประเด็นที่เฮามาเว้าในมื้อนี้เนาะ
แม่น
ค่ะ
เฮาก็เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ แล้วก็ทั้งลำไยอย่างเงี้ยโดนเปรียบเทียบ แต่ลำไยก็ทำดีแล้ว ก็ไม่ได้
หน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุด
ใช่ แต่น้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็คือแบบว่าสุดยอดอยู่แล้ว จะร้องเพลงไหนก็คือพลังเสียงมาเยอะมาก แล้วก็ตัวแค่เนี้ยร้องได้ทุกเพลง ร้องได้ทุกแนว แม่น เก่งอีหลีค่ะ เอาเป็นว่าเฮาสองคนกะขอจบข่าว
นำเสนอข่าวเพียงเท่านี้ค่ะพี่น้อง
ค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย